สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็จะมา แนะนำว่าชุดที่เราใส่เวลาเราเข้าไปดูคนไข้ พี ยู ไอ นะคะ คนไข้ที่สงสัยหรือว่าคนไข้ที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ย หมอใส่ชุดอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็นชุด อันนี้เรียกว่าชุด cover all นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันน้ำ
อืม
กันน้ำด้วย แล้วก็จะใส่ได้ถึงเป็นฮู้ดไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็มันชุดมันจะมีไซส์ S M L อันนี้มันชุดไซส์ใหญ่ไปนิดนึงค่ะ เวลาใส่ก็ สวมทับชุดปกติไปได้เลยนะคะ เหมือนคล้ายๆชุดหมีค่ะ ชุดนี้ก็คือกันน้ำกันเหงื่อจากคนไข้มาที่เราแล้วจากตัวเราไปข้างนอกด้วย ใส่ชุดนี้เสร็จก็จะร้อนเหงื่อก็จะออกนิดนึงค่ะ นี้ชุดนี้อันอันแรกก่อน อันต่อไปก็จะมีแว่นตา แว่นตาหรือเรียกว่า goggle นะคะ ก็คือใส่เพื่อที่จะคล้ายๆแว่นแว่นตาดำน้ำ อันนี้ก็คือเพื่อป้องกันเสมหะ
อืม ค่ะอาจารย์
หรือคนไข้เวลาเขาพูดมีละอองฝอย หรือว่า สิ่งคัดหลั่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือป้องกันไม่ให้เข้ามาที่ดวงตาเราค่ะเพราะว่า
ค่ะอันนี้ไซส์เดียวใช่ไหมคะอาจารย์เป็นไซส์เดียวเหมือนกัน
ค่ะ มีมีหลายมีหลายแบบหลายยี่ห้อ อาจจะเป็นถ้าเป็นคนที่ใส่แว่นตาอยู่แล้ว คุณหมอบางท่าน หรือพยาบาลบางท่านใส่แว่นตาอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องใส่อันนี้ครอบ เพราะก็ถือว่าเป็นแว่นตาเนี่ยก็จะเป็นตัวบังได้อันนึง แต่ถ้าไม่ทันไม่กลัวจะอยากจะใส่เพิ่มอีกอันนึงก็สามารถใส่เพิ่มได้ค่ะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็น Face Shield นะคะ ก็คือตัวที่กันน้ำลายอีกชั้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะมีหลายแบบแบบที่ มีหลายท่านที่ทำเองมาบริจาค
อืม
อันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเกิดใช้กับเคสโควิดหรือว่าเคส พี ยู ไอ เนี่ยคือทิ้งไปเลย อันต่ออัน เพราะอันนี้เป็นด่านหน้าที่สุดละ
อืม อืม
น้ำลายจากเขาจากคนไข้มาก็จะมาโดนอันนี้ก่อน ก่อนที่จะมาถึง goggle หรือว่ามาถึงหน้ากากของเราค่ะ อันนี้ก็คือจะเปลืองเนื่องจากว่าอันต่ออันไปเลย
อืม
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ ผู้ป่วยนอกอะไรเงี้ยที่เห็นเขาใส่เงี้ยค่ะ ก็เขาจะมีการทำความสะอาดเช็ดแล้วก็ใช้ได้นะคะเนื่องถ้าถ้าใช้กับคนไข้ทั่วไป
อืม
ถ้าเกิดเป็นโควิดเราก็จะทิ้งไปเลยอันต่ออันค่ะ ค่ะอันนี้ก็ใช้ได้
อืม
อันต่อไปก็คือ จะเป็น หมวกอันนี้ถ้าเราใส่ชุด cover all เมื่อกี้แล้วอาจจะไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้ แต่ก็จะมีชุดอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ cover all จะเป็นชุดพลาสติก คลุมที่คลุมแค่ที่คอกับที่มือ อันนี้ก็จะใส่ใส่หมวกอันนี้ไปด้วยค่ะ แต่หมวกอันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเป็นหมวกที่กันน้ำ
อืม
ด้วยก็จะดี อันนี้มันจะไม่กันน้ำ อันนี้ มันเป็นที่เขาใส่ในห้องผ่าตัดอะค่ะ แต่เราก็เอามาประยุกต์ใช้ค่ะ ที่จะเห็นว่าบางที่ก็จะใส่ชุดกันฝนประมาณอย่างนั้น
อืม
ก็ใช้ได้ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นถุงมือ ถุงมือเนี่ยเราใส่กัน สองถึงสาม ชั้น ถุงมือเราจะใช้เป็น surgical เป็นเป็นถุงมือปกติเลยค่ะแต่ถ้าเกิดบางที่อย่างเช่นพี่ที่เขา
อืม
แม่บ้านทำความสะอาดที่เก็บ
อืม
ขยะเก็บ อุปกรณ์ติดเชื้อนะคะที่ห้องที่ห้อง
ห้องคนไข้
ผู้ป่วยนอนใช่เขาก็จะใส่เป็นอันนี้เขาก็จะจะทิ้งไปค่ะ
อ๋อ อ๋อใส่ใส่กี่ชั้นคะอาจารย์ถ้า
เขาใส่สองชั้นเสมอเลยเพื่อมันรั่ว
อ๋อต้องใส่สองชั้น อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า leg cover ก็คือจะเป็นถุง ถุงที่จะใส่คลุมขาเราก่อนที่บางโรงพยาบาลไม่มีเนี่ยจะเอาถุงพลาสติกเลยถุงพลาสติกสีขาวหูหิ้วอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เอามา ช่วงแรกๆโรงพยาบาลสุรินทร์แล้วก็ทำอย่างนั้น ค่ะก็คือเอามาคลุมเราเลยก่อนที่จะใส่รองเท้าบูทแล้วก็จะเป็นตัว
อ๋อค่ะ อืม
shoe cover อีกทีหนึ่งก็คือมี leg cover ก็คือคลุมขาเป็นรองเท้าบูทแล้วก็เป็น shoe คลุมรองเท้าอีกอันหนึ่งเพราะว่าเวลาคนไข้เขาไอเนี่ยไอเสมหะมันจะตกลงมาก็จะมาโดนที่ขาเราเราก็ต้องมีเครื่องป้องกันข้างล่างด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบสั้นถ้าเกิดเราใช้กับ
อืม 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 อืม
อันนี้ผู้ป่วยโควิดทั่วไปเราจะใช้แบบยาวค่ะแบบประมาณครึ่งแข้งค่ะอันนี้ก็คือสำหรับอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์หรือส่วนอื่นๆที่จะไม่ได้ไปสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงค่ะ
อืม อืม
อุปกรณ์อีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน้ากากค่ะต้องเป็นชนิดที่ เอ็น เก้าสิบห้า ขึ้นไปก็คือกรองอนุภาคได้
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมี เอ็น เก้าสิบเก้า หรือ พี หนึ่งร้อย
อืม
มีอีกมีอีกหลายแบบค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่ที่ใช้กัน
อืม
ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อเราได้รับมาบริจาคมาหลายอันนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะทั้งกันน้ำแล้วก็กรองฝุ่น
อืม
ไออนุภาคที่มันมีขนาดเล็กได้ส่วนอันที่เป็น
อืม
surgical mask อันนี้ ก็คือค่ะ
แบบที่เราใส่กัน
ใช่หรือว่า อ่าก็จะใช้ได้กับเชื้อทั่วๆไป ถ้าเกิด แต่โควิด สิบเก้า เนี่ยไอตัวนี้มันจะดีกว่าแล้วก็ถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไปอาจจะไม่ต้องได้ใช้ ถ้ามี surgical mask ใส่ก็ได้ค่ะถ้าไม่มีสามารถใช้เป็นผ้าหน้ากากผ้าก็ได้แต่ว่าต้องทำความสะอาดเพราะว่ามันจะเปียกเนื่องจากพอพูดเราพูดตลอดแล้วน้ำลายเรามันจะมาสัมผัสผ้าด้านหน้าค่ะและเมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งไอตัว
อืม อืม อืม
ผ้าใยผ้าค่ะมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆมันจะกรองไม่ได้แล้ว
อ๋อ
บางคนก็อาจจะต้องมี surgical mask มากันไว้อีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ค่ะเพื่อให้มันใช้ได้นานขึ้นค่ะอันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดที่หมอแต่งตัวเข้าไป
อืม
ใช้เวลาแต่งตัวก็ประมาณสิบนาทีช่วงหลังๆถ้าเร็วหน่อยก็อาจจะถึงแค่ประมาณเจ็ดนาที
อืม อืม อืม
คือความสำคัญของการใส่ชุดเนี่ยมันสำคัญตอนที่เราถอดเพราะถ้าเราถอดไม่ดีเราสะบัดเราสะบัดปุ๊บมันจะเราจะมีโอกาสจะติดเชื้อกันตอนนั้นเพราะฉะนั้นเวลาถอดเนี่ยจะยิ่งแต่นานนานบางคนถอดเป็นยี่สิบนาที
อืม อ๋อ โดยที่มีคนช่วยเราไหมคะอาจารย์
ค่ะต้องมีคนช่วยเขาเรียกว่า buddy ต้องมี buddy คอยบอกว่าอันนี้ถึง step นี้ต้องเป็นถอดตรงนี้ถอดถอดหมวกนะถอด goggle นะอ่าถอดแล้วก็อุปกรณ์สุดท้ายที่จะติดตัวเราอยู่คือ เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อันนี้ที่จะถอดเป็นอันสุดท้าย เพราะว่าถ้าเกิดมันมีละอองที่มันฟุ้งอยู่เราใส่นี้ไว้ยังไงตอนที่เราถอดมันก็จะยังไม่ติดเชื้อค่ะแล้วก็รีบล้างมือในแต่ละขั้นตอนที่ถอดเมื่อถึงมือเปล่าปุ๊บก็จะต้องล้างมือ
อืม อืม
ไม่ว่าจะแอลกอฮอล์หรือว่าจากด้วยสบู่
อืม
น้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็ส่วนอันอื่นๆมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เวลาเราทำหัตถการที่สำคัญในคนไข้โควิดก็คือ มักจะมีปอดติดเชื้อถ้าปอดติดเชื้อที่เป็นรุนแรงขึ้นเนี่ยอาจจะได้ใส่ท่อช่วยหายใจเวลาเราใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่น้ำลายหรือเสมหะเขาเนี่ยจะกระเด็นออกมาได้สูงที่สุดเลยในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นก็คือการที่มีกล่องหรือว่ามีแผ่นพลาสติกก็ได้ค่ะที่จะคอยป้องกันไม่ให้
อืม
น้ำลายจากคนไข้กระเด็นเข้ามาคือถ้าเกิดเขาไอมันก็จะมาติดอยู่ตามนี้ใช่ค่ะมันก็จะมาติดอยู่ตามพื้นผิวด้านในซึ่งมันก็โอกาสติดเราน้อยละหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทั่วไปธรรมดาได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วจะอยู่ข้างใน
อืม
หรือการอันนี้คือการใส่ ท่อช่วยหายใจหรือถ้าเราจะถอดท่อช่วยหายใจเราก็เอาไอ้นี่ครอบศีรษะคนไข้ไว้แล้วก็ค่อยทำการถอดเวลาเขาไอเขาก็จะไอเข้ามาในนี้ก็จะเป็นการปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่อีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวตัวนี้ใช้โดยทั่วไปหรือเป็นการประยุกต์ใช้ของโรงพยาบาลสุรินทร์คะอาจารย์
อันนี้ใช้ใช้โดยทั่วไปของเดิมเนี่ยคุณหมอดมยาเขาจะใช้ ใช้อยู่แล้วในในบางที่นะคะเพราะขึ้นกับความถนัดของแต่ละคนด้วยพอเรามีโควิดคือเรารู้ว่ามันเป็นการติดต่อทางละอองฝอยไอ้ตัว
ครับ
อืม
นี้ก็เลยมีคนเอามาใช้แล้วก็เราก็ขอรับบริจาค มาเพิ่มค่ะ
อืม ก็เท่ากับว่าจุดนี้เป็นจุดที่ศีรษะของคนไข้เข้าไปนะคะอาจารย์หมอก็ต้องยื่นมือ
ศีรษะก็ไม่อยู่ค่ะ ใช่
อืมอืม
อันนี้
เดี๋ยวขอหมุนนิดหนึ่งอาจารย์จะได้สาธิตก็คือ
ค่ะ
อาจารย์จะสอนมือเข้าไปนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้หมอใส่ชุด
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เวลาหมอจะทำหัตถการก็คือ ใส่มือเข้าไปในนี้แล้วก็จะดูดเสลดอะไรผู้ช่วยก็จะอยู่ด้านข้างใช่ไหมคะก็จะใส่สายดูดเสลดเข้ามาตรงนี้หมอก็จะใช้ไอตัว video laryngoscope แล้วก็ผู้ช่วยส่งท่อช่วยหายใจเข้าก็ใส่ตรงนี้อันนี้จะเป็นศีรษะของคนไข้
ครับ
ค่ะในบางที่ก็จะมีการตัดพลาสติกอะไรมาเพิ่มอีกเพื่อกันตรงเนี้ยเพราะเวลาไอส่วนใหญ่มันจะ
อืม
ฟุ้งขึ้นอย่างนี้แต่บางที่มันเล็ดลอดไปตรงนู้นด้วยเขาก็จะมีพลาสติกมาเพิ่ม
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะเข้าใจมากขึ้นเลยนะคะ
อีกอันนึงก็เอาไว้เจาะเลือดอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็คือ เจาะใช้แขนแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ทำหัตถการเกี่ยวกับทางเดินหายใจมากกว่า ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อยากให้อาจารย์นะครับผมได้ ขอบคุณนะครับผมผู้มี
อ๋อ
ผู้ที่มาช่วย
พระคุณนะครับผม
ค่ะ
บริจาค
ที่มาช่วยบริจาคอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมที่มอบให้กับโรงพยาบาลสุรินทร์ครับ
ค่ะคือตั้งแต่เริ่มที่มีโควิดระบาดเนี่ยทางโรงพยาบาลก็เตรียมตัวไว้ส่วนหนึ่งนะคะว่ามันจะต้องจะต้องมีผู้ป่วยเกิดขึ้นแน่ๆเราก็มีการเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ค่ะ พี พี อี แต่อย่างที่บอกว่ามันใช้เยอะ แล้วก็การประประมาณการต่อเคสเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีคนไข้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นที่ มันจึงไม่พอ พอเราเริ่มใช้ไปเนื่องจากว่าใช้ไปเคสต่อเคสแล้วก็ไม่พอเพราะฉะนั้นจึง
อืม
มีผู้ใจบุญที่มาช่วยมาช่วยบริจาคให้เราไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่แบบแค่ถุงพลาสติกที่หุ้มเท้าแพทย์หรือว่ารองเท้าบูทหรือแม้หรือเฟสชิลด์ทั้งที่น้องๆบางคนทำเองหรือนั่งทำกันที่บ้านแล้วก็เอามาบริจาคให้หรือว่าจะเป็นแมสเป็นชุดอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีประโยชน์กับเรามากเนื่องจากว่า
ค่ะ
อย่างที่หมอรู้ก็คือตอนนี้มันแพงแต่ก็ยังมีคนที่แบบโอ้ไปหาซื้อ
อืม ค่ะ
มามาบริจาคให้โรงพยาบาลเนื่องจากว่า มันจำเป็นต้องใช้
ครับ
ค่ะนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณมาอย่างอย่างสูงเลยเพราะว่า ความมั่นใจหนึ่งของเราที่จะดูคนไข้โควิดก็คือเรามีอุปกรณ์ป้องกันที่เพียงพอทำให้เรากล้าที่จะไปตรวจผู้ป่วยคือถ้าเราอุปกรณ์ป้องกันเราไม่เพียงพอเราก็เราก็คงต้องเข้าไปอ่ะแต่เราก็คงจะรู้สึกไม่มั่นใจอันนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจให้กับบุคลากรที่ที่ได้เข้าไปดูคนไข้จริงๆค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่มีคนไข้ก็ตามเราก็ยังต้องเตรียม
ค่ะ ใช่
เรียกว่ามาตรฐานการรักษาไว้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะคืออย่างที่บอกว่าพอเปิดล็อกดาวน์แล้วเราไม่รู้ว่าผู้ป่วยจะเริ่มมาอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เนี่ยเราจะยังต้องมีไว้
มีไว้ อืม
แน่นอนเพราะว่าถึงตอนใช้จริง <laughs> เดี๋ยวมันจะค่ะใช่ค่ะ
จะได้ไม่ต้องมา เรียกกันว่าต้องมีมาตรฐานที่ดีสำหรับการที่จะดูแลผู้ป่วยในระยะต่อไปถ้าไม่มีผู้ป่วยเลยนะคะก็ถือว่าโชคดีของพวกเราชาวสุรินทร์นะคะแต่อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลก็เตรียมมาตรการต่างๆไว้ให้พร้อมอยู่เสมอนะคะค่ะวันนี้ทางรายการนะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์จีรวัฒน์แก้ววินัทนะคะซึ่งท่านเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอดของโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะที่ได้เสียสละเวลามาพูดคุยในรายการของเราในท้ายสุดนี้ก่อนที่เราจะลารายการอยากให้อาจารย์เชิญชวนคนที่สูบบุหรี่ให้เลิกสูบบุหรี่สักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือในฐานะที่เป็นหมอปอดเนี่ยจะทำงานกับ คนที่สูบบุหรี่มันมานานกว่าโควิดนะคะ และคิดว่าน่าจะเป็นปัญหามานานแล้วแล้วก็น่าจะยังเป็นปัญหาต่อไปค่ะคิดว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โควิดสำคัญไหมสำคัญแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราสูบบุหรี่ด้วยมันจะทำให้โควิดถ้าเราเป็นโควิดเนี่ยเราจะเป็นได้รุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าหยุดบุหรี่ วันนี้ถือโควิดนี่เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ได้หยุดบุหรี่เพื่อสุขภาพของตัวท่านเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ทางรายการและพวกเราสองคนนะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์หมอมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ได้เสียสละมาในรายการวันนี้เราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับสาระน่ารู้ที่รอเราอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ